เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเปิดคลิปมาวันนี้โล่งๆเลยนะบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยที่ลงคลิปช้าไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนเห็นไหมว่าหน้าบ้านที่แม่งโล่งๆแบบนี้เพราะว่าวันนี้มีปัญหานิดนึงนะครับมีปัญหาทั้งเรื่อง mod ภาพสวยแล้วก็ลองไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์มาด้วยนะครับกว่าจะได้มาทำคลิปเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามพอดีแล้วนะครับก็เพิ่งจะได้อัดคลิปตอนบ่ายสามนี่เลยครับทุกคนโอเคตามที่ได้สัญญากันไปว่าถ้าคลิป mod ภาพสวยถึง ห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาสอนลง mod Cargo Plane นะครับเป็นเครื่องบินส่งสินค้าส่งของไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งรถอะไรเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับแถมตัวเครื่องบินเนี่ยมันยังจะมีโหมด autopilot ด้วยนะครับคือให้มันขับอัตโนมัติเพื่อที่เราจะได้ลงไปในห้องเก็บของแล้วก็ขับรถลงมาจะโดดร่มลงมาอะไรก็ได้นะครับทุกคน อ่ะก่อนที่เราจะไปสอนลง mod ตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนใช้ mod ตัวนี้กันก่อนนะถ้าเราจะขับเครื่องบินตรงนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปที่สนามบินนะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยลำแม่งโคตรใหญ่อะครับทุกคนอ่ะผมก็จะ warp ไปที่สนามบินเลยละกัน วิธีการเรียกหน้าต่างเมนูของเจ้า mod ตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดตัว Shift พร้อมกับตัว C บนคีย์บอร์ดนะครับ Shift ที่เอาไว้วิ่งแล้วก็ตัว C ที่อยู่ข้างตัว V นะครับกด Shift C มาเลยนะครับทุกคนอ่ะแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับตรง spawn อ่ะ Cargo Plane เนี่ยมันก็จะเป็นคำสั่งในการเสกเจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับเราก็จะเสกเครื่องบินลำนี้มาก่อนเลยนะอย่างแรก เสกมาเลยครับทุกคนอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองจัดทิศทางให้กับเจ้าเครื่องบินลำนี้กันก่อนนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เปิดเมนูขึ้นมาใหม่นะครับผมมาดูกันในส่วนตัวเลือกถัดมานะครับตัวเลือกถัดมาก็จะเป็นการ Open and Close Nose นะครับพอกดไปแล้วเนี่ยด้านหน้าของเครื่องบินก็จะเปิดออกนะครับเพราะว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าซึ่งมันจะสามารถเปิดได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับเหมือนเครื่องบินในชีวิตจริง Close Nose ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน Release Ramp เนี่ย ramp ก็จะเป็นทางด้านฝากระโปรงด้านหลังนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกันขอเรียกว่าประตูหลังแล้วกันนะครับนี่นะครับพอกดมาแล้วมันก็จะทำการเปิดประตูด้านหลังนะครับแบบนี้เลยซึ่งก็จะเอาไว้เตรียมตัวในเวลาที่เราอยากจะโดดร่มหรืออยากจะส่งของลงไปนะครับส่วน Repair Cargo Plane เนี่ยก็จะเป็นการซ่อมเจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับส่วน Enter Cockpit สาม อันตรงนี้เนี่ยอันแรกก็จะเป็นการที่เราเข้ามาในที่นั่งคนขับนะครับแบบนี้เลยส่วนอันที่สองเนี่ย Co-Pilot ก็จะเป็นการเข้ามานั่งในผู้ช่วยกัปตันนะครับเวลาที่เราจะเลือกขับเจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเราก็ต้องขึ้นมาบน Pilot ตรงนี้นะครับ Cockpit as Pilot นี่นะครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยตัวละครก็จะทำการติดเครื่องของเครื่องบินลำนี้นะครับแล้วถ้าเรากด Enter Cockpit นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของห้องด้านหลังกัปตันคนขับนะครับซึ่งเราจะสามารถเข้ามายังห้องเก็บสินค้าได้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะโอเคส่วน Full Speed Auto Pilot เนี่ยก็จะเป็นการเปิดโหมดขับอัตโนมัตินะครับโดยที่ความเร็วเนี่ยเร่งสูงสุดเลยแล้วก็ Low Speed Auto Pilot เนี่ยก็จะเป็นการขับอัตโนมัติโดยที่ความเร็วเนี่ยมันจะช้ามากๆนะครับอย่างต่อมา Attach กับ Detach Vehicle เนี่ยก็จะเป็นการที่เราพ่วงรถเข้ามาในเครื่องบินลำนี้นะครับวิธีการพ่วงรถนะครับไม่ใช่ว่าเราจะขับรถเข้ามาแล้วรถมันจะติดอยู่บนเครื่องบินเราเลยนะอันนี้ไม่ใช่นะครับทุกคนเราต้องทำการ attach เข้ามาในเครื่องบินลำนี้ก่อนนะครับโดยที่เราจะต้องมาเลือกว่าจะให้รถเราเนี่ยอยู่ที่สล็อตไหนถ้าเราเลือกสล็อตสิบห้าเนี่ยรถเราก็จะอยู่ด้านหลังสุดเลยแต่ถ้าเราเลือกสล็อตหนึ่งเนี่ยรถเราก็จะอยู่ด้านในสุดเลยผมแนะนำว่าใครที่จะเอารถโดดลงมาจากเครื่องบินเนี่ยผมให้เลือกเป็นสิบสี่กับสิบห้านะครับถ้ามันอยู่ด้านในสุดเนี่ยมีโอกาสที่รถเนี่ยมันจะกระเด้งไปโดนหลังคาแล้วก็เครื่องบินระเบิดได้นะอ่ะกลับมาก่อนไอ้ attach กับ detach ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือก attach รถเข้ามาแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะปล่อยรถเนี่ยแล้วเราเลือกรถคันเดิมเนี่ยตัวละครก็จะเข้าไปอยู่ในรถด้วยนะครับแต่ถ้าเรามาดูกันในส่วนของหน้าต่างถัดไปเนี่ยตรง detach vehicle only เนี่ยจะเป็นการที่เราเลือกปล่อยยานพาหนะออกจากเครื่องบินโดยที่เราไม่ขึ้นไปอยู่บนยานพาหนะคันนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสกรถมาสักคันหนึ่งนะมอนนี้ก็เป็นแบบอะไรที่เล่นแล้วก็สนุกมากนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นคันนี้ละกัน แล้วก็ขับเข้าไปในเครื่องบินนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งกดออกจากรถนะ ย้ำเลยว่าอย่าเพิ่งกดออกจากรถนะครับ ให้ทุกคนกด Shift C เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เข้ามาในหน้าต่างของ Attach Vehicle นะครับ แล้วก็เลือกสล็อต สิบสี่ หรือ สิบห้า ที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ นี่นะครับ พอเลือกสล็อต สิบห้า เนี่ย เจ้ารถเนี่ยมันก็จะมาอยู่ด้านท้ายสุดของเครื่องบินเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราอยากจะขับรถออกไปกลางอากาศอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาเลือกนะครับว่าเราจะเอารถออกไปอย่างเดียว หรือว่าจะให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนขับรถออกไป ถ้าจะให้เราเป็นคนขับรถออกไปเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกตรง Attach กับ Detach Vehicle เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเลือกรถที่เราอยากจะขับออกไป แล้วก็เลือกคันนี้เลยนะครับ นี่ ทีนี้ตัวละครเราก็จะเข้าไปอยู่ในรถนะครับ สมมุติว่าเครื่องบินบินอยู่บนฟ้าเนี่ย แล้วก็ขับลงไปเลยนะครับทุกคน อ่า แบบนี้นะครับ แล้ว Detach Vehicle Only เนี่ยจะเป็นการที่เราให้รถเนี่ยมันไหลออกไปเองโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปอยู่ในรถนะครับ เราสามารถเลือกรถทุกคันได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ย เห็นไหมว่ารถเนี่ยเมื่อกี้มันจะสั่นนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ล็อกอยู่กับเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับเครื่องบินดู แล้วดูว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะไหลออกมาหรือเปล่า วิธีการขึ้นไปขับเครื่องบินนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยกด Shift C ขึ้นมา แล้วก็กลับไปตรงที่นั่งของ Pilot นะครับ Enter ไปเลย แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็รอมันติดเครื่องสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถมันจะไหลออกมาหรือเปล่า นี่นะครับ แบบนี้เลยนะเมอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดประตูหลังก่อน แล้วก็เอาเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้านะครับ เพื่อที่จะลองระบบ Autopilot
Five minutes later.
วิธีการใช้ Autopilot นะครับให้ทุกคนกด อี เอส ซี ขึ้นมา เรา mark ไว้สักจุดหนึ่งบนแผนที่นะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะมาบริเวณแถวนี้ใช่ไหมผมก็จะ mark waypoint ไว้แบบนี้นะครับ สีม่วงๆ แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเรา mark ไว้อย่างนี้เนี่ย คือเครื่องบินมันจะไม่ลงจอดไปนะครับ มันจะขับอยู่บนฟ้า จนกว่าจะไปถึง mark สีม่วงแล้วนะ ถ้ามันใกล้ถึง mark สีม่วงเราเมื่อไหร่เนี่ย เครื่องบินมันจะหยุด autopilot เลยนะ เราจะควบคุมไม่ได้ แล้วเครื่องบินมันก็จะตกเอง อันนี้ทุกคนก็ต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าเราจะเริ่มโดดตั้งแต่ตรงไหน เอาเป็นว่าตอนนี้ผม mark สีม่วงอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ ให้เราทำการกด Shift C ขึ้นมา แล้วก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากจะให้เครื่องบินเนี่ยมันขับด้วยตัวเองในความเร็วแบบไหน ผมจะเลือกเป็น full speed เลยนะครับ พอเราเลือก full speed ไปแล้ว เราลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ตอนนี้เสียงเครื่องกำลังดับนะครับ ทุกคนก็ให้เราเลือกติ๊ก full speed ไปอีกทีนึงนะครับ นี่แล้วเวลาเราเลือกติ๊ก full speed ไปเนี่ยเครื่องบินมันก็จะกลับมาทำงานแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าสู่โหมด Auto Pilot แบบเต็มตัว ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะออกจากโหมด Auto Pilot เนี่ยเราก็ต้องไปเสกเครื่องบินลำใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าเรากดปิด Auto Pilot ไปเนี่ยเครื่องบินจะควบคุมไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะตกสู่พื้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค แล้ววิธีกลับไปในห้องเก็บของนะครับให้ทุกคนกด Enter Cockpit ตรงนี้นะครับ แล้วตัวละครเราเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในห้องเก็บของแล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่ใครจะกระโดดลงไปนะครับ ก็ให้เรากดเปิดประตูหลังนะครับ Release ramp ตรงนี้นะครับ กดเปิดมาแล้วเราก็กระโดดลงไปเลยนะครับ แบบนี้เลย อ่า โคตรเท่โอ้โหโคตรคูลแล้วเครื่องบินนะครับก็ปล่อยให้มันขับไปจนกว่ามันจะไปลงเอาหลังคาบ้านใครนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองกับรถหรือยานพาหนะที่มันอยู่ในเครื่องบินกันบ้างนะครับตอนนี้ผมใส่มาสองคันเราจะทดสอบสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือเราจะปล่อยรถออกไปเลยโดยที่เราไม่ขับรถออกไปส่วนวิธีที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยรถออกไปแบบที่ตัวเราจะเป็นคนขับรถออกไปนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราจะเปิดประตูหลังเลยแล้วก็ส่งรถคันแรกออกไปกันเลยนะครับ คันแรกก็จะเป็นคันที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับเราก็จะส่งออกไปเลยนี่แบบนี้เลยโอ้โห เอาหายไปแล้วครับทุกคนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองคันที่สองกันนะครับคือแบบด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยผมตั้ง autopilot ไว้ในความเร็วสูงสุดนะครับทำให้รถเนี่ยมันเด้งออกไปไวมากโอเคเดี๋ยวเรามาลองวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองเราก็จะเลือกเป็นคนขับออกไปเองนะครับทุกคนอ่ะแบบนี้เลยนะครับนี่ถ้าทุกคนหาลง mod ที่มันเป็น mod กางร่มสำหรับรถหรือยานพาหนะนะครับมันก็น่าจะเท่กว่านี้นะครับทุกคนและเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงเจ้า mod ตัวนี้กันแต่ก่อนที่ทุกคนจะลง mod ตัวนี้นะครับผมรบกวนทุกคนนะครับลง mod พื้นฐานมาก่อนนะซึ่ง mod พื้นฐานเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่าง description เลยนะครับทุกคน แล้วถ้าใครที่ลง mod พื้นฐานมาแล้วเนี่ยก็ไปดูวิธีการลงเจ้า mod เครื่องบิน Cargo Plane ลำนี้กันได้เลยครับผมไปกันเลยครับ วิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันเป็น mod แบบสคริปต์นะครับทุกคนให้ทุกคนเข้าไปตรงด้านล่าง description นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้เอาไว้ให้แล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็กดดาวน์โหลดเลยแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดแล้วเราทางซ้ายล่างเลยครับไปกันเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับทุกคนก็น่าจะทำกันจนชินแล้วโอเคไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับกดเปิดเจ้าตัวไฟล์ที่เราโหลดมาเลยอ่ะแล้วมันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์ install ครับโฟลเดอร์ script ครับ แล้วนี่นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราต้องลงไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ของตัวเกม GTA ห้า นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับเปิดโฟลเดอร์เกม GTA ห้า ขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นโฟลเดอร์เกม GTA ห้า ของผมให้ทุกคนนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์สคริปต์นะครับ เสร็จแล้วก็ลากไฟล์ mod สามไฟล์นี้นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์สคริปต์เลยครับทุกคนนี่นะครับสามไฟล์นี้ก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์สคริปต์แล้วนะครับผมทีนี้ก็เข้าไปดูในตัวเกมกันได้เลยครับ โอเคหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับวิธีการ test ว่า mod ตัวนี้เนี่ยติดหรือเปล่านะครับให้ทุกคนกดตัว Shift กับตัว C พร้อมกันนะครับผมแล้วนี่นะครับถ้ามันขึ้นหน้าต่างเมนูอย่างนี้เนี่ยลองกดเสกเครื่องบินมาดูนะครับเสกตรงไหนก็ได้เสกไปเถอะแต่ผมแนะนำว่าใครที่จะใช้เจ้า mod ตัวนี้เล่น mod ตัวนี้จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเสกที่สนามบินแล้วกันนะครับผมยังไม่เจอที่ไหนใน GTA ห้า เลยนะที่มันเอาไว้แบบสำหรับเครื่องบินลำนี้โดยเฉพาะอ่ะคือเครื่องบินลำนี้มันใหญ่มากๆนะครับทุกคนเวลาเสกเนี่ยเราก็ต้องเลือกที่จะเสกในสนามบินนะครับ อ่าวันนี้เราก็ได้เป็นพลเมืองดีนะครับถือว่าทำงานช่วยเจ้าหน้าที่ไป กูล้อเล่น อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสกดูนะครับว่าเครื่องบินเนี่ยติดหรือเปล่า โอเคนี่นะครับทุกคนทุกคนก็ลองเทียบไซส์ของเจ้าเครื่องบินลำนี้กันเอาเองนะครับนี่เลยครับเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเสกในสนามบินนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปการสอนลง mod ใหม่ๆของเกม GTA ห้า เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนเราไว้เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ